สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับนัทเช่นเคยในเพจของ ซี เอสซี
ซี เอส ซี
ลืมเดี๋ยวมีตกงาน แล้วก็พบกับคุณแป้งนะคะของทาง Samsung นะคะ วันนี้นะตื่นเต้นนะคะรอมาตลอดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีการรีวิวเครื่องที่แบบเจ๋งๆในยุคนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รุ่นอะไรเอ่ย
นั่นคือ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra ห้า จี นั่นเองค่ะ
เทพของเรานะคะ นาทีนี้นะคะ ห้าจี ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะรองรับพวกเรียกว่า ไอ โอ ที นะคะที่เร็วและแรงที่สุดในยุคนี้
ใช่แล้วค่ะ
มาเลยเรามาดูกันเถอะ แต้มเต็
อ่า
มนะคะนัดถามหน่อยสิคะ เอส ยี่สิบ ตัวเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องอะไรบ้างอะคะ
โอ้โห ไม่พูดไม่ได้แล้วล่ะค่ะเรื่องนี้
ยังไงอะ
อืม กล้องซูมได้สูงสุด หนึ่งร้อย เท่าเลยค่ะ
ร้อยเท่า
Yes sir
เอาไปซูมในคอนโดเหรอคะ
อุ้ยจะต้องบอกว่าเอาไว้ซูมสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ในขณะนั้นดีกว่านะคะคุณนัท
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตัวเครื่องสวยแค่ไหนนะคะ
อืม ได้ค่ะ
มาเลย
นี่เลย
เฮ้ย ชอบมาก ตอนนั้นที่มีการจัดงานแถลงข่าวนะจับไม่ได้เยอะขนาดนี้ได้แบบเห็นตัวเป็นๆเฮ้ยนี่กล้องนี่พกมาหนึ่งกับรถถังเนี่ยเยอะมากเลยอะนะถามหน่อยสิคะว่าตัวนี้มีคำจำกัดเรื่องของกล้องมีใช่ไหม
อืม <laughs> มีค่ะ
และเกมล่ะ
อุ้ยเกมบอกเลยว่าเต็มที่ไปเลยค่ะ
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมครบเครื่องในราคา
แค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองค่ะคุณนัท
ไม่ต้องตกใจเรื่องของราคานะคะ เพราะว่า ซี เอส ซี ของเรานะคะ มีส่วนลดไม่ว่าจะเป็นโอเปอเรเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งของพรีเมียมนะคะ รวมๆกันแล้วเนี่ยราคาเหลือแค่นิดเดียวเอง
ใช่แล้วค่ะ
งั้นวันนี้นะคะเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะคะ ค่ะ คุณแป้ง วันนี้เราคงไม่มีอะไรล่องหนเนาะ
ค่ะ
<laughs> เวลาที่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องเราก็จะสวยๆดูพรีเมียมอย่างนี้คือสีดำๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อเปิดออกมาปุ๊บจะเจออะไรเอ่ย
อ่า เปิดออกมาปุ๊บนะคะ คุณนัทก็จะเจอกับตัวเครื่องวางอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วพอเรายกตัวเครื่องออกมานะคะ เราก็จะเจอกับนี่เลยนะคะ
อุ๊ย
ก็จะเป็นหัวชาร์จนั่นเองค่ะตัวหัวชาร์จนะคะ
นี่ ค่ะ
ที่ตัวนี้นะคะ จะให้มาถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลยและที่สำคัญนะคะ
โอ้
นี่จุดเด่นของ accessory นะคะ นั่นก็คือหูฟังของ เอ เค จี นั่นเองค่ะ
ค่ะงั้นนะสรุปให้ฟังเลยละกันนะคะ สายชาร์จแบบ fast charge
ใช่แล้วค่ะ
โคตรเร็วมากนะคะเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของเอ่ออะไรนะหูฟัง
ยี่สิบห้าวัตต์กันไปเลย อ่า
นัทถามหน่อยจิ ตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันใช้ตัวอะไรคะ ไทอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นหูฟัง Type C ค่ะ
อ๋อ ไทซี
ใช่
นี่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 งั้นแสดงว่าต่อให้เราไม่มีตัวนี้เราก็ไปใช้ของตัวอื่นใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้แถมอะไรคะเนี่ยหูฟัง
อันนี้จะเป็นหูฟังค่ะ
หุยหูฟังค่อนข้างพรีเมียมนะคะเนี่ย ดูดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
มา อันนี้คือของที่อยู่ในกล่องถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูเรื่องตัวเครื่องนิดนึงดีกว่านะคะ ค่ะ มีอะไรวันนี้มา present ให้นัดฟังเอ่ย
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกล้องนะคะ อย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถซูมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยค่ะคุณนัท
เดี๋ยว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 นัดอยากรู้นิดนึงว่ากล้องที่มันเยอะเหมือนตาแบบยุงตาอะไรเนี่ยเยอะมากเลยอะตาสับปะรดละกันเนาะเยอะขนาดนี้มันมีเลนส์อะไรบ้างคะเนี่ย
ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวเลนส์วายนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวเลนส์มุมกว้างพิเศษนะคะ
ค่ะ
หรือเลนส์ ultra wide นั่นเองนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นตัวเลนส์ live focus นะคะ
อืม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ ด้านนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ซูมนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถซูม optical ได้ สิบ เท่านะคะ และการ space zoom นะคะได้ถึง
อืม
หนึ่งร้อย เท่ากันไปเลย
เราบวกกันแบบรัวๆดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจกันแบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้กี่เท่าไหร่
อ่าถ้าตัวนี้นะคะก็จะอยู่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล
หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ซูมเชื้อโรคเหรอคะเนี่ยเยอะมาก
<laughs>
แล้วเนี้ยคะ
ตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นแฟลชค่ะ
แฟลชนะคะนี่
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลนส์ ultra wide นะคะ ตัวนี้จะให้ความละเอียดถึง
ค่ะ
สิบสอง ล้านนะคะ
สิบสองล้านนี่
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลนส์ depth นะคะ หรือว่าเป็นเลนส์ที่ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะคะตัวนี้จะให้ความละเอียดอยู่ที่
ค่ะ อ่าฮะ
สิบสอง ล้านเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวเลนส์ซูมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่บอกเลยนะคะ
อ๋อ
ที่เป็นตัวเลนส์ซูม หนึ่งร้อยเท่านั่นเองค่ะ
อืมนี่นี่นี่ได้อยากให้เห็นมากๆเลยนะคะ แต่จะให้ดีนะคะ ลองซื้อเป็นเจ้าของจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องคืนใครแล้วก็ไม่ต้องแย่งใช้กับใครด้วยนะคะ อันนี้คือกล้องหลังที่จัดกันมาแบบเต็มๆนะคะ แล้วก็กล้องหน้านะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ อันนี้กล้องหน้านี่จะเท่าไหร่คะ
ความละเอียดกล้องหน้าตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านค่ะ
สี่สิบล้านนะคะ เมื่อกี้เราพูดกันเรื่องกล้องนะคะ ต้องขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ เราจับกระกระทะแบบว่ากระชับมือขนาดนี้ค่ะ ของเขานี่เท่าไหร่คะกี่นิ้ว
ตัวนี้นะคะหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วเลยนะคะ
หกจุดเก้า นิ้วกำลังพกพานะคะ เข้ากระเป๋าผู้ชายก็ได้
ใช
ของผู้ห่ญิงก็ยิ่งสบายเลยนะคะ
ผู้หญิงก็ได้ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็การดีไซน์ของเขาค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะคะ เรื่องรอบตัวเครื่องนะคะ แต่ดูผิวเผินแล้วก็จะพรีเมียมมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เป็นไท
Type C ค่ะ
ไทซีนะคะ แต่ว่าไม่มี สามจุดห้า
ใช่ค่ะใช
ถูกต้องไหมอื่ ม แล้วทีนี้นะถามนิดนึงค่ะ รอมเท่าไหร่ แรมเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวแรมถึง สิบสอง กิกเลยนะคะ ใช่ค่ะสิบสอง
สิบสองกิก
กิกกันไปเลยค่ะและตัวรอมนะคะจะมาถึง
อ๋อ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ยังไม่พอค่ะ สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ด้วยนะคะ เอส ดี card เนี่ยสามารถใส่ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยนะคะคุณนัท
เดี๋ยว งั้นหมายความว่านัทจะโหลดหนังโหลดของโหลดทุกอย่างมาดูปุ๊บก็ไม่เต็ม
ไม่เต็มแน่นอนค่ะ
อ๋อ แล้วแบตเตอรี่อะคะ
แบตเตอรี่นะคะตัวนี้นะคะมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช่แล้วค่ะ
ห้าพัน
ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยค่ะ
ห้าพัน มิลลิแอมป์แปลว่าเราดูหนังจบไปกี่เรื่องก็ไม่รู้
ใช่แล้วค่ะ
เล่นเกมจบไปกี่เกมก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ แบตก็ยังคงอยู่กับเราแน่นอนค่ะ
อยากรู้เรื่องของไอ้นี่แล้ว ซี พี ยู
ซี พี ยู นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวท็อปของ Samsung นะคะ จะเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ นั่นเองค่ะ
เก้าเก้าศูนย์
ใช่ค่ะ เป็น ซี พี ยู ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Samsung เลย ที่สำคัญนะคะ จะมาพร้อมกับตัว
อืม
ซี พี ยู ที่เล็กมากๆ แค่ เจ็ด นาโนเมตรเท่านั้นค่ะ
เจ็ดนาโนเมตร
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าความสามารถของเขาไม่จิ๋วเลยนะคะนัดการันตีเรื่องนี้ได้เพราะว่าชอบมาก
ใช่แล้ว
มันน่ารักมาก แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายเกมสายกล้องนะคะ แล้วก็สาย entertain ต่างๆนะคะ โควิดไม่ต้องออกไปไหน จับมือถืออยู่กับตัวนะคะ สนทนาทุกอย่างทำธุรกรรมได้เยอะแยะทั่วโลกเลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
นะคะ บอกราคาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
สีล่ะ
โอ้ยตัวสีนะคะสำหรับตัว Ultra นะคะ จะมาพร้อมกับ สอง สีคลาสสิกนะคะ
สีอะไรอะคะ
อ่าสีแรกที่คุณนัทถืออยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Cosmic Grey นะคะหรือสีเทานั่นเองนะคะส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสี
อ๋อค่ะ
Cosmic Black นะคะ หรือว่าสีดำนั่นเองค่ะ
อืม ดำสนิทเลยใช่ไหมคะ
สนิทเลยค่ะ
แล้วก็การดีไซน์ของเขาเนี่ยคือมันมันเป็นเงาอะแล้ววัสดุมันค่อนข้างจะดีมากนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเหมือนอย่างเคยเลยค่ะ ใช่กด
ไลค์
ชอบกด
แชร์ค่ะ
และมีตังกด
กดซื้อเลยสิคะ
ซื้อใช่ค่ะ อย่าลืมคลิกนะคะ ด้านล่างลิงก์นี้เลยค่ะ จะมีน้องๆน่ารักคอยให้บริการอยู่หลังการขายนะคะ และวันนี้นัทและคุณแป้งนะคะ
ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ กับคลิปด่วนๆของเราติดตามรอดูซัมซุงในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย